สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Hitman Blood Money กันเหมือนเดิมนะครับผม และในวันนี้นะครับ เป้าหมายหลักของเรานะ จะมีอยู่สองคนนะ เป้าหมายหลักนะครับ มีอยู่สองคน ยังไม่รวมเป้าหมายรอง เป้าหมายรองนี่ผมไม่แน่ใจว่ามีกี่คนนะครับ อ่ะ อย่างแรกเลย เราก็จะมาหาคุณตำรวจ เฮ้ย ไปไหน เฮ้ย จะเดินไปไหนมาบริการผมก่อน ผมต้องการสอบถาม วิ่งวิ่งเร็ว วิ่ง เอา เอา เอ้ย ไม่มีอะไร เออ <laughs> สงสัยอะไรล่ะดะฮึเกมนี้นี่คือวิ่งไม่ได้เลยนะครับ อยู่กับคนที่คือวิ่งไม่ ได้
I left my briefcase here this afternoon.
อ่า
I was
อ่า เหมือนเราจะเร่งเขาให้เช็คอะไรสักอย่างนะครับผม อ่า เราก็เตรียมยาสลบ ยาสลบ เออ ไม่ใช่ยาสยบ ยาสยบอะไรกูวะเนี่ย ยาสลบไว้นะครับ เพื่อที่จะเอาชุดเขานะครับ อึ๊บ นิ่ง นิ่งไปก่อน อย่า อย่าดิ้ง อย่าดิ้ง แมว นิ่ง นิ่ง นิ่งไว้ นิ่ง เออ อะไร เราชุดเขามานะครับ เยี่ยมไปเลย จากนั้นเราก็เดินไปฮะ อุ้ย โอ้โห ดีที่ปิดไว้ก่อน <laughs> อุ้ย ดีนะที่มันปิดเองก่อนนะครับ ประตูนั้นน่ะ ผมไม่ปิดนี่เราคือเสร็จเลยนะครับ สวัสดีครับเพื่อน ไม่ได้เจอนานนะครับ อ่ะ คราวนี้เราจะมาเอาวิดีโอเทปนะครับ ให้เขาหันไปก่อน อันนี้ผมเสียว่ะ เราจะได้ไหม เฮ้ย ได้ โอเค เราวิดีโอเทปเสร็จนะครับ เราก็ออกไป นี่ไม่มีใครจับได้ แต่เวลาเจอคนเราอย่าวิ่งนะครับ แค่นั้นแหละ ถ้าเราวิ่งเราจบเลย ไหน นี่มันอ้วก เอ้ย นี่คือตำรวจปะ เออ ตำรวจ เราต้องรอให้เขาหันออกไปก่อนนะครับ เราถึงจะเปลี่ยนชุดนี้ได้นะครับ นี่ฮะ ชุดวางไว้อยู่นะครับ อันนี้ชุดมันเขียนว่าอะไรวะ เป็นถุงผ้านะ หันไปตำรวจ หันไป อ่า กว่าจะหันได้ แล้วเปลี่ยนชุด อ่า นี่ อย่างเท่ มีรอยเขี้ยวตรงตาด้วย อ่าแล้วก็เดินไปเอ้ยเดี๋ยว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 อ่ะเราไม่มีสิ่งที่สแกนได้นะครับ สิ่งที่เราต้องไปก่อนนะฮะนั่นคือ มันมีแบ่งแยกเป็นสองที่นะครับผมเราไปที่แรกก่อนนั่นคือที่ตรงนี้นะครับ เหมือนเป็น นรกกับสวรรค์ไหม ขึ้นข้างบนก็คือสวรรค์นะครับ ส่วนด้านล่างก็คือนรกอะไรอย่างเงี้ยเออ
Thanks. You're all set.
แบบนี้นะครับภารกิจนี้ ไหน เนี่ยในนี้เราก็ขึ้นนะครับ อันนี้เราโอ้มีปีนหลังคาเฮ้ยไม่ได้จะปีน <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวกดผิดกดผิด นี่ฮะ อ่าเหมือนขึ้น เหมือนขึ้นสวรรค์ไปอะ เออคอนเซปต์เขา ไม่รู้เหมือนกันนะครับ รู้อย่างเดียวคือชุดเราเท่ใช่ไหม อ่าสวัสดีครับ โอเค ในเมื่อเราถึงแล้วเราก็ดูว่าเป้าหมายของเราอยู่ไหนนะครับเอ้ยนี่เหรอ เขาเป็นใครกัน เฮ้ยเขาได้แค่สตาร์ไปดิ โหเขาไม่ได้
You're enjoying yourself?
งั้นเรามาตรงนี้ครับ เขาอาจจะไปห้องน้ำก็ได้ ถ้าผมเดาไม่ผิดนะ ใช่ไหมเฮ้ยห้องน้ำจริง พอเขามาห้องน้ำเสร็จปุ๊บเราทำการรัดคอเขาครับ ตายไปซะอือปิดประตู เนียน เราก็เอารูปตัวเขามาครับ มาแบบให้ ไม่ให้มันเห็นหน่อยนะครับ อ่ะ แล้วก็เอาแต่งชุดเข้ามานะครับและนี่คืออะไรอ่ะ เอ่อไรเฟิลเหรอโอ้ เราก็เอาไปด้วยนะครับ เยี่ยมยอดไปเลย โอ้โหเห็นอย่างชัดศพ <laughs> มีไฟให้ปิดปะ เฮ้ยไม่มีห้องน้ำนี้มีไฟให้ปิด ชิบหายแล้ว หวังว่าเขาจะไม่เห็นนะครับแค่นั้นเลย ถ้าเขาเห็นนี่ฮา
I hope you're enjoying yourself.
เฮ้ยไม่มีไม่เห็นดิเอ้ยเห็นปะ เฮ้ยไม่เห็นถือว่าดี ถือว่าดี อ่ะต่อมานะครับเฮ้ยอย่าวิ่งอย่าวิ่งอย่าวิ่งวิ่งคือคือเสร็จเลยวิ่งคือเสร็จ อ่ะแล้วเราก็ มาตรงไอ ตรงเป้าหมายรองของเรานะครับ
Beautiful body.
นั่นคือการลบข้อมูลของเรานั่นเองนะครับ อ่าอันนี้คือห้องอะไรอ่ะ นี่ไม่น่าอันนี้ไม่น่าใช่ไม่น่าเกี่ยวมีอะไรทั้งนั้นสวัสดีเพื่อน ไม่มีใครรู้ว่าเราคือใครเพราะว่าเราใส่หน้ากากอยู่ อ่ะนี่ครับ อันนี้คือเป้าหมายรองของเรานะครับนั่นคือการลบข้อมูลของเรานั่นเอง เอาไป ลบ ลบให้หมด จะได้ไม่ต้องรู้ มึงนั่นเองที่แฉเรา เอ่อ ตรงนี้มีเป้าหมายอีกใช่ไหม เราจะรอให้เขามาห้องนี้ดีกว่านะครับเพราะว่า เขาน่าจะเดินมาห้องนี้แหละนะครับ อ่ะโอเคเดี๋ยว น่าจะ รอสักระยะหนึ่งเลยนะครับ ในที่สุดก็มาสักทีโอ้ยังนาน มา เราก็เตรียมสลิงไว้นะครับแล้วก็ย่องไว้นะครับเขาจะได้ไม่รู้นะครับ พอเปิดออกมาปุ๊บเขาไม่เห็นเรา แล้วก็รัดใส่เขาแต่ต้องรอประตูปิดก่อนนะ ไม่งั้นจะ มีคนไม่เนียนนะครับรัดไป อึ๊ตายซะตาย อึเออนิ่งๆไว้นะครับอ่าเรียบร้อยนะครับวันนี้ เราก็ทำการ ให้ทำให้เขาเป็นผุยผงไปแล้วนะครับ ฮึบเอาวางไว้อันนี้คืออะไร โหอะไรเยอะแยะวะเนี่ย มีปืนด้วย เอาปืนมาก่อน อะไรอ่ะ มีดเหรอ เฮ้ยโอ้โหมีดอย่างเยอะดูดิ อะไรขนาดนั้น เอาไปเราไม่น่าได้ใช้นะครับ แล้วเราก็หยิบไรเฟิลมานะฮะ เท่านี้นะครับเป้าหมาย ชั้นนี้เราก็น่าจะหมดละ โอเคเดี๋ยวเราไปชั้นต่อไปนะครับ เราต้อง อย่าวิ่งนะครับอย่าวิ่ง ปิดประตูด้วยเพื่อน แล้วเราก็กดลิฟต์ไป แล้วเราก็กดไปไปไหนไปกาเลปากาเลตนะครับชั้นใต้ดินหรือเปล่า ลงจอดรถอะไรสักอย่างอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ อ่ะเราปีนขึ้นมา แต่มันสูงเหมือนกันนะ โอ้ยังสูงอะ มา ครั้งนี้ เราจะไปที่ไหนกันนะครับ อ๋อมาแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผิดด้านผิดด้านผิดด้าน มันต้องไปฝั่งโน้นดิ นี่นะครับเรียบที่จะลงไปชั้นต่อไปนะครับ เฮ้ย เฮ้ยชี้ ปิดก่อนปิดปิดปิดรีบปิดเออแล้ว อ่าเบสเมนต์นะครับชั้นใต้ดิน เนี่ยเหมือน เป็นสวรรค์กับนรกไหมเออสวรรค์ก็ขึ้นไปข้างบน นรกก็ลงมาด้านล่างอะไรอย่างนี้นะครับ อ่า เรามาถึงที่นี่แล้วสวัสดีเพื่อน ไหนดูสิ อันไหนคือเป้าหมายของเรานะครับ อู้สองคนอีกแล้วนะครับ มีสองคนเลย ที่นี่นะครับ เหมือนแบ่งแยกทีละสองทีละสอง
Mm, this
โห เป้าหมายสองคนมาเจอกัน นี่ไง <laughs> เออ อย่างชัดเลย อย่างเด่นมากเลย อันนี้คือห้องอะไรอ่ะ ห้องอะไรก็ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวเราไปขอไปทำอย่างนี้ก่อนนะครับ เขาจะได้ นิ่งๆนะฮะ
Uh, there you are, sir.
อ่า นี่เราเข้าได้
Should be with you in a moment.
อ๋อนี่คือเข้าเข้ามาทำไม เข้ามาทำอะไรก็ไม่รู้นะครับ อันนี้เราเข้าได้ไหมอ่า เข้าได้ อ่า อันนี้ชัวร์กว่านะครับ อุ้ยแต่ว่า เขาอยู่ดิ เดี๋ยวเรารอเขา ไปอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะครับ อ่า พอเสร็จปุ๊บ เราก็จะทำการ burn แต่เราผลักเขาได้ปะ ผลักเขาให้ตกลงไปอะ ไม่มีคนนะดิ แต่ผมเสียวแบบ ผลักผลักปุ๊บ โอ้โห ดีนะเราไม่ผลัก ดูคนนั้นดิ เดินมาพอดี อ่า ผลักเขาไปฮะ เสร็จปุ๊บ เราก็ทำการ เปิดตรงนี้นะครับ สวัสดีดาริง เดี๋ยวเรารอให้เขามาแสดงโชว์อีกรอบหนึ่งนะครับ
There you are, darling. We can mix our business and pleasure in here. Follow me.
อ่าฮะ <laughs> เหมือนแบบไม่กล้าตอบ เออเฮ้อเออเฮ้ออย่างเงี้ย อ่า เราก็ตามเขาไปครับ เขาบอกว่าให้เราตามไปนะครับ ไปเลยไปเลยไปเลย เราตามไป เขาจะพาเราไปที่ไหนกันนะครับ เอาไปสิ ไปสิ เอา อันนี้คือที่ไหน มันคือที่ที่เรามาเมื่อกี้
Show me your handsome face, darling.
เอา เอาวะล่ะ นิ่งๆ เอ้ย เอ้ย เดี๋ยวนะ
It has been fun with the mask, but I want to see your face.
เดี๋ยวก่อน แล้วเราจะฆ่าเขาไง ในเมื่อ
You are taking the mask.
เออ กูรู้แล้ว
I'll have it ripped off your face.
เออ อย่า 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 อย่าทำอย่างนั้น ให้ดี เฮ้ย เออ เฮ้ย เขาไม่ตายดิ เดี๋ยวเราสามารถนี้เขาได้ปะเฮ้ยฉีดได้ เออ <laughs> นึกว่าภารกิจแตกแล้ว เราก็วนตัวเขาไปตั้งนานนะดิ เออนี่ให้เขานอนไปอย่างนี้ฮะ ในเมื่อ เขานอนไปแล้วนะครับภารกิจต่อมา เราก็จะมา คนนี้นะครับ
Ah, Mister forty-seven. The fates conspire to throw us together at last.
เอาเรารู้ด้วยดิ ว่าเราคือ สี่สิบเจ็ด
I appreciate
สี่สิบเจ็ดนะครับเราคือเอเจนต์สี่สิบเจ็ด
Boy, we're going.
ช่างมันไม่ฟันนะครับโดยรวมนะครับอยากลองของนั่นเอง ก็ได้เราจะลองให้นะครับ อยากรู้ไง ไปเลย แล้วเขารู้ได้ไงว่าเราคือเอเจนต์นะครับ นั่นน่ะสิเขารู้ได้ไง ปิดประตูด้วย ไปเลยไปเลยเราตามหลังอยู่ เราไม่หนีหรอก ไปดิไปเลยไปเลย อันนั้นคืออะไรนะ อ่า
Here we stand, the world's best.
อ่ะ เขาจะเริ่มก่อนหรือเปล่า ทำการ บวกกันแล้วฮะดีนะที่เราเก็บปืนมามาเลย ปืนปืนมาเอามาให้หมด เอ็ม พี เจ็ด น่าจะเป็นปืนกลปะ ไหนวะ เฮ้ย ไม่ได้ดิมาดิมาดิ มาอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน เฮ้ยชิบหายละเดี๋ยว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  อยู่ไหนวะ เออ ตายยังยังนะยังนะ อันนี้มันโกงโอ้มันโกงเดี๋ยวเดี๋ยวเรามีเลือดเรามีเลือดขออนุญาตขออนุญาตโกงเลยขออนุญาตโกงเราเติมเลือด รู้ว่ารู้ว่าเออ <laughs> เราโคตรขี้โกงเลยว่ะเราเติมเลือดด้วย อ่านี่เปิดแล้วใช่ไหมเออเราก็ไปหาศพเขาครับ เล่ storage key อันนี้เราน่าจะไม่ได้ใช้นะปืนปืนแล้วก็ ทิ้งไว้ก่อนนะครับ เขาจะได้รู้ว่าเขาตะฆ่าตัวตาย เราไม่ได้ทำอะไรทั้งนั้นนี่ฆ่าตัวตายปืนสามก็บอก เนี่ยอยากลองของ หมดแล้วเรามันเก่ง เออ มาแล้วก็ออกไปจากที่นี่ครับเพราะว่าภารกิจเรา รุร่วง น่าใช่ น่าจะไม่มีอะไรผิดพลาดนะ อ่า ออกมาอุ๊ยตายแล้ว ทำอะไรกันน่ะ เราก็เดินไปอย่างนิ่งๆฮะแนบเนียน อ่ะเดินอย่างใจเย็นนะครับอุ้ยปิดประตูอัดหน้าเลย นี่ สวัสดีเพื่อน ลื่นเริงนะลื่นเริง อ่ะในเมื่อไม่มีคนแล้วเราวิ่งเลย นะครับเราวิ่งเลย เราจะตามหันมาอื้อเราเนียนเราเนียน อ่าแล้วเราก็เปิดประตูไป แล้วก็สวัสดีเพื่อนก่อนถ้าเราเขาหันมานะครับถ้าเขาหันมาก็สวัสดีเพื่อนเราไม่มีอะไรนะ <laughs> ทุก part สวัสดีทุก part เวลาเวลาหันมา อ่ามาเร็ว You spin my มุกเดิมนะมุกเดิม สวัสดีครับ ทำงานกันเหนื่อยนะเหนื่อยน่าดู แล้วก็ไปเอาชุดไอ้นี่ครับ ชุดตำรวจหวังว่าจะไม่มีคนเห็นนะ เราชุดตำรวจมานะครับ เสร็จปุ๊บเราก็เอาไรเฟิล เฮ้ย โอ้โห ตำรวจมา ไม่ได้ดิ มันจะไม่เนียนเอานะครับ ถ้าเขาเห็น แล้วก็มาตรงนี้ เดี๋ยวเราไปเอาชุดสูทเรานะครับ แต่พยายามนะฮะ อย่า อย่าให้ใครเห็น ตอนเราใส่ชุดสูทแล้วนะครับ โอเค เยี่ยมไปเลย เฮ้ย ใครเอาปืนแมว เอาไป เอาชุดมา เออ ไลเฟิลมาด้วย แล้วก็ แนบเนียนนะครับ แนบเนียน เร็วๆเลย หวังว่าจะไม่มีตำรวจมานะ ไม่มี โอเค เยี่ยม แล้วก็อ้อมมาด้านนี้ครับ ตำรวจเขามาปะ ไม่มานะ เฮ้ย เอ้ย ออกไป นะทางกลับเราอยู่ตรงนั้นนะครับ ออกไปก่อน ถ้าเขามาตรงนี้คือ เราต้องย่องแล้วนะครับ เฮ้ย เขาเลี้ยว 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 เลี้ยวไปไหนแล้วน่ะ มองไม่เห็น เฮ้ย โอ้โห แต่ก็มาตรงนี้อยู่นะ เรารอให้เขากลับไปก่อนนะครับ เพราะเราเข้ามาที่นี่ไม่ได้นะครับผม ไม่รู้ทำไม เราก็เป็นแขกที่ท่องเที่ยวกัน มาตรงนี้ เดี๋ยวไปก่อนเลย เรานั่งไปก่อน เรานั่งไปก่อน เออ ไม่เห็นหรอก อ่า เรียบร้อย โอ้โห เห็นนะดิ โอเค ได้ครับ ผมจะออกไปที่นี่เอง โอ้โห แล้วแบบ มันไม่ได้ดิ เออ เราต้องเข้ามาใหม่ โอ้โหเอ้ย อ่ะ ไม่เป็นไร นี่ แล้วเราก็รอให้เขามาต่อนะครับ มานี่เสร็จปุ๊บ เราก็ทำการ ไปต่อนะ ไปต่อ ไปต่อ ไม่หยุดหรอก ไม่หยุดหย่อน นี่เรามาที่นี่ต่อเหมือนเดิม เราต้องหาคุณตำรวจเหมือนเดิมครับ ว่าเขาอยู่ตรงไหน เฮ้ย ตอนนี้เขาไม่อยู่ เขาไม่อยู่แล้ว เขาไม่อยู่แล้ว ได้เวลา นี่เขาหันหลังแล้วดิ เออ ไปเลย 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 เนี่ย แล้วเราก็มา อ้อม แล้วก็เราก็ออกอย่างสบายใจ เฮ้ยโอ้โห สองล้านได้เลย Silent Assassin อย่างสุด อ่า เป็นไง เหมือนเดิม ไม่เปลี่ยนแปลง เขายังจับเราไม่ได้นะครับ โอ้โหโอ้โหโอเคฮะ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ถือว่าราบรื่นกันเหมือนเดิมนะครับผม โคตรเท่เลย แบบไปปุ๊บไปปั๊บไปปุ๊บปั๊บ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พอเท่านี้ก่อนนะครับผม อุ้ยเสียงหลง <laughs> พอเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะสำหรับวันนี้BaBa Bestz บาบาไปครับผม ไปนะครับ